ปีนี้เลิกงามยามดีจริงๆที่เราได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพกฐินหลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทอง
ครับ
ถวายเงินนะคะให้กับทางวัดเนี่ย1 ล้านบาท จึงได้จัดสร้างเหรียญและพระปิดตาเพื่อเป็นที่ระลึก
ครับ
ในงานกฐินปีนี้ด้วยค่ะ ดามองว่าวัดถ้ำเนี่ยดาไม่อยากทิ้งเลยเพราะว่ามีประโยคนึงที่หลวงปู่พูดกับลูกศิษย์ลูกหาว่าอย่าทิ้งวัดถ้ำ
อัญเชิญเถิดทุกๆพระองค์ วันนี้ข้าพเจ้าจะขอเชิญให้พระองค์ท่าน ลงมาช่วยอำนวยอวยพระพรชัยในการพิธีมงคลในวันนี้ เพื่อจะเป็นการ ให้ตัวท่านเจ้าภาพ โดยคุณดลธิดาบารมีฝนหลวงคุณณัฐกรเอื้ออมรรัตน์ บังเกิดความร่มเย็นเป็นสุขงอกงามเจริญวัฒนาด้วยบารมีแห่งองค์เทพยดาเจ้า อันตรายทั้งหลายจงอย่ามาย่ำยีโรคภัยไม่มีทีท่าจงสมบูรณ์ผลผลเป็นสวัสดิมงคลสมความมุ่งมั่นปรารถนา ลาภยศหลั่งไหลลงมาทุกๆประการด้วยเถิด ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
บอกเลยว่าตื้นตันใจมากๆเพราะว่ามีชาวบ้านผู้ที่ศรัทธาหลวงปู่โต๊ะมากันตั้งแต่เมื่อวาน3 ทุ่ม 4 ทุ่มมานอนที่ลานวัด เพื่อที่จะมารอรับเหรียญแจกที่สวยมากๆก็คือเหรียญทองแดงกระไหล่เงินลงยานาคราช วันนี้คนมาวัดแตก นับพันกว่าแต่เราแจกเหรียญแค่999องค์แต่วันนี้ตื้นตันใจแล้วก็ อิ่มบุญมากๆตรงที่ว่าเกจิคณาจารย์ระดับประเทศมาร่วมพุทธาภิเษก
เนาะวันนี้ อย่างที่เห็นเนาะท่านหลวงพ่อชำนาญเนาะ
หลวงพ่อชำนาญค่ะ
พระอาจารย์อดิเรกนะครับพระอาจารย์ดำนะครับจากวัดถ้ำสิงโตทองเนาะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เจ้าอาวาสวัด
เจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพีค่ะพระมหาโมรีแล้วก็อีกหนึ่งรูปนะคะก็ท่านเจ้าวาดวัดประดู่ในทรงธรรมบ้านใกล้เรือนเคียงของวัดประดู่ฉิมพีค่ะ
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับแล้วก็สำหรับเกจิบางท่านบางรูปที่ไม่ได้มาน้องดาก็ยกวัตถุมงคลเนี่ยไป
เดินทาง ไปอีสานเลยใช่เลย
ให้เสกที่นู่นเลย มีใครบ้าง
หลวงปู่ศิลานะคะเราก็ไปปลุกเสกกันเดี่ยวเลยที่ธรรมอุทยานแล้วก็หลวงปู่หนูอินได้รับความเมตตาบอกเลยว่าหลวงปู่หนูอินเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ปกเดี่ยว
ครับ
ในโบสถ์เลยแบบเข้มขลังมากๆแล้วเราก็ ร่วมพิธีกันเฉพาะทีมงานด้วยนะเพราะว่าเราไปแบบกระชั้นชิดเพราะว่าท่านจะมีรับประกาศนียบัตรกัน
ครับผม ครับ
ก็เลยไม่สะดวกเดินทางมาในวันที่ 9ยกลังเรามีให้ลุ้นทอง1 สลึงใครเปิดมาเจอสติกเกอร์คุณมารับทอง1 สลึงที่ร้าน DM หลวงปู่โต๊ะที่ไอคอนสยามชั้น UG ได้เลยดาบอกเลยว่าคนศรัทธาและรู้จักวัตถุมงคลของพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเนี่ยดาว่าระดับประเทศจริงๆดาว่าระดับเอเชียด้วยซ้ำ ศูนย์จองของเรามีมาเลเซียมีสิงคโปร์ซึ่งดาบอกเลยว่า
ครับ
ไม่ใช่แค่ประเทศไทย
ครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่รวมปิดตาหลวงปู่โต๊ะทุกรุ่นมวลสารหลวงปู่โต๊ะล้วนๆซึ่งดาบอกเลยว่ามวลสารหลักล้านอ่ะ
ครับ
แล้วคุณเช่าบูชาในราคาหลักร้อยเจตนาเป็นกฐินของวัดถ้ำแต่เราได้มีโอกาสได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพีได้มาปลุกเสก
ครับ ครับ
บนศาลาแห่งนี้ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มากๆที่ทุกคนที่มากราบหลวงปู่โต๊ะจะต้องเดินทางขึ้นมาบนนี้ถือว่าเป็นปรามาพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆซึ่ง
ครับผม
ต้องขอบพระคุณท่านเจ้าวาดมากๆที่เมตตาดาและทีมงานที่ให้ได้ขึ้นมาบนนี้จริงๆค่ะ
ใช่
จึงทำให้พิธีวันนี้ไม่ว่าจะบวงสรวงหรือพุทธาภิเษกสมบูรณ์แบบ
ก็ถือว่าเป็นวันที่เต็มไปด้วยอิ่มบุญเลยเรียกว่าอิ่มบุญมากๆเลยนะครับแล้วก็รู้สึก
ครับ
ดีใจที่ได้มีพระผู้ใหญ่หลายท่านเนี่ยให้เกียรติเรามาในวันปลุกเสกครั้งนี้ด้วยครับวัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยมวลสารแน่ๆเลยคือมวลสารของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับตั้งแต่พระปิดตารุ่น
ครับ
ปี 2518 จนถึงปี 2524 รวมถึงมวลสารพระสมเด็จ
ครับ
อย่างเช่นพระสมเด็จวัดระฆังสมเด็จวัดขุนพรหมนะครับเรียกว่าเป็นมวลสารที่เกี่ยวข้องกับการสร้างพระหลวงปู่โต๊ะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับคือในวัตถุมงคลรุ่นบารมีเศรษฐีครั้งนี้นะครับในรายการจองเนี่ยก็สำหรับท่านที่จองไปเนี่ยก็จะมีเซอร์ไพรส์อย่างเช่นตะกรุด3ดอก
ครับ
เจอผงตะไบทองบ้างหรือว่าเจอเพ้นทองอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเรียกว่าเราสร้างกันน้อยครับ
ครับ
ถ้าใคร เช่าไปแล้วก็แกะกล่องออกมาจับได้นี่ถือว่าโชคดีมากครับ